สำหรับใครนะคะที่กำลังตามหากลุ่ม Minecraft อยู่เนี่ย บัวขอแนะนำกลุ่มนี้เลย กลุ่ม Minecraft Community กลุ่มของบัวเองบอกเลยว่ากลุ่มนี้แอดเป็นกันเองไม่กัดฉีดยาแล้วฮะ ขอบคุณฮะ เฮ้ย สวัสดีท่านผู้ชมที่หน้าตาดีทุกคนด้วยนะฮะ อยู่กับบัวครับ เย่วันนี้บัวมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดหรือในซีรีส์ที่มีชื่อว่า Buajung Survival นั่นเองนะฮะ ในตอนที่ แปด นี้บัวก็ เอ่อมาทำการเตรียมพื้นที่สำหรับการทำฟาร์มบรรณารักษ์นั่นเอง ซึ่งบัวเนี่ยสามารถเอ่อ เอ เอฟ เค Fishing Farm ในการหาสมุด Enchant ได้ แต่คือบัวก็ขี้เกียจ เอ เอฟ เค นั่นแหละ คือ เอ เอฟ เค ขี้เกียจ คือบัว ขี้เกียจเปิดโทรศัพท์ทิ้งไว้อย่างนั้นนะ ถึงแม้บัวจะไม่ได้ทำอะไร บัวไปทำอย่างอื่น แต่บัวก็ไม่อยากเปิดโทรศัพท์ทิ้งไว้เพราะว่ามันร้อนและแบตมันหมด จบ บัวก็เลยมาทำฟาร์มบรรณารักษ์เพื่อตามหาสมุด Enchant นั่นเอง ในส่วนตรงนี้เนี่ยที่เห็นก็คือบัวทำการวางไม้ล้อมรอบเพื่อที่จะขนย้าย เอ็น พี ซี จากที่ อ่าเพาะพันธุ์มาที่นี้นะคะ แบบกักกันไว้อะไรงี้ เออเขาพูดพี่แท็ก อ่า ส่วนตรงนี้เนี่ยบัวก็ได้ทำการวางรางรถไฟ เพื่อที่จะขนย้าย เอ็น พี ซี มา ซึ่งเอาจริงๆตอนแรกตรงนี้เนี่ยบัวจะเอาไว้เป็นที่เพาะพันธุ์ อ่า ไว้ที่ขยายพันธุ์ เอ็น พี ซี นะฮะ แต่ว่าบัวเปลี่ยนใจละ มาทำเป็น อ่า ฟาร์มบรรณารักษ์แทนนั่นเอง บัวบอกเลยว่าบัวโคตรสิ้นเปลืองเหล็กในการ craft รางรถไฟแถมไม่มี power rail อีก แย่มาก คือ บัวเนี่ยไปหา เอ่อ รางรถไฟ ไม่ได้ไปหาจาก Amazon Mineshaft แต่คือบัวไป craft ด้วยเหล็กที่มีอยู่ในบ้านนะฮะ แล้วในขณะที่บัวต่อทางนั้นเองก็เกิดเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้น คือมี creeper อยู่ตรงหน้ากำลังจะระเบิดใส่บัวแล้วบัวตีมันลงมาแถมบัวยังลงตามมันมาด้วย คือแบบ แทนที่จะอยู่ข้างบนบัวตีมันไปทีนึงแต่หลบไม่ทันนะฮะ โดนมันระเบิดใส่เหอะ มันช่างแบบเลวร้ายอะไรขนาดนี้ แถมยังมีลูกซอมบี้นะคะ ขี่สไปดี้ เออ มา เอ่อ บัวฆ่าสไปดี้ได้นะฮะ แต่ว่าลูกซอมบี้มันยังอยู่ มันเลยไปขี่วัวฮะ แล้วคือวัวมันก็ไวเหลือเกิน โอ้โห เรียบร้อย วัวสุกเลย โอ้โห บัวก็เลยทำการจัดการลูกซอมบี้นะฮะ ตายไปซะแกน่ะ เออ แล้วบัวก็ไปปัก torch ตรงที่ creeper มันระเบิดนะคะ เพราะว่ามันมืด creeper มันระเบิดไปนั่นเอง แล้วบัวก็ไม่อุดด้วยนะคะ เป็นคนดีจัด บัวก็มาต่อทางต่อนะคะ บัวใช้เวลาในการต่ออ่าทาง เอ่อรางรถไฟเนี่ยโคตรนานบอกเลยบัวเสียเวลากับตรงนี้นานพอสมควรนะฮะ นานแบบนานมากๆเลยนะ แล้วคือ บัวไม่ได้ไปหารางรถไฟจากอามันต้นไม้ชาร์ปหรือเหมืองร้าง แต่บัวคือแบบ มี เหล็กที่บ้านเท่าไหร่บัวเอามาค้าหมดเลยอะทุกคน คือแบบมันสิ้นเปลืองเหล็กมาก แล้วอุปสรรค ที่บัวพบเจอนั่นก็คือเวลาบัวต่อทางแล้วบัวเนี่ย แบบเดินเดินไปแล้วบัวร่วงฮะ อื้อหือคือแบบมันแย่ที่สุด แล้วนี่นะคะบัวก็ อ่าลงมาที่เหมืองใต้ใต้ เหมืองใต้บ้านนะคะ เพื่อมาตามหาเหล็กอันน้อยนิด อุ้ย ไม่ร่วง <laughs> ตามหาเหล็กอันน้อยนิดนะคะ ที่มีอยู่ในบ้านเพื่อเอาไปทำไอ้นี่รถไฟนะคะ เพราะว่าบัวเนี่ยเอาเหล็กไปคราฟรางรถไฟหมดแล้ว แล้วบัวไม่เหลือเหล็กในการ เอ่อทำรถไฟเลย อย่างน้อยก็มีเหล็กอยู่ น้อยนิดนะคะ ให้บัวเนี่ยทำเอ่อรถไฟได้หนึ่งอัน จริงๆมันทำได้มากกว่านั้น แต่บัวเลือกที่ทำอันเดียว นี่ก็มาที่ตรงที่เอ่อเราขยายพันธุ์ เอ็น พี ซี นะคะ บัวก็ทำการต่อ รางรถไฟมานั่นเองนะ เออ เพื่อเข้ามาข้างใน ซึ่งบัวบอก บัวบอกเลยว่าลูก เอ็น พี ซี มันแบบเยอะมาก ไม่รู้มันจะแบบเกิดเยอะไปไหน ไม่รู้ว่าบัวขยายพันธุ์เยอะเกินไปหรือเปล่า นี่นะ บัวก็ได้ทำการดัน เอ็น พี ซี ตัวนี้เพื่อให้มันขึ้นรถนะคะ แต่มันก็ดันยากดันเย็นเหลือเกิน อื้อหือ มัน มันไม่ยอมขึ้น แต่ตัวที่ขึ้นนั่นก็คือเป็น ลูก เอ็น พี ซี ฮะ คือแบบ แกจะมาทำอะไรนี่ โอ้โห ในที่สุดนะคะ บัวก็จับเจ้าตัว เอ็น พี ซี ได้ แล้วซึ่ง เอ่อ บัวไม่มี power rail นะ บัวก็เลยต้องมาดัน เอ็น พี ซี เอง คือแบบ อือหือ ถ้าเกิดบัวไม่ดันแล้วชาติไหนมันจะถึง ดีไม่ดีมันไม่ถึงด้วยทุกคน เออ คือแบบ มันเป็นปัญหามากเลย คือบัวไม่มี power rail ในการแบบเร่งความเร็วมัน และอีกอย่างหนึ่งก็คือ บัวก็ต้องวิ่งตามมันเนี่ย แล้วคือบัวแบบเสียเวลาในการดันมันมาก แล้วคือบัวแบบวิ่งวิ่งไปแล้วร่วงหลายรอบมาก บัวเสียเวลากับตรงนี้ก็คือเป็นชั่วโมงฮะ กว่าจะขนย้าย เอ็น พี ซี ได้ ถามว่าตอนนี้บัวขนย้าย เอ็น พี ซี ได้ไปหมดหรือยังเท่าที่บัวต้องการ คำตอบคือยังฮะ ก็ได้มาแค่นิดหน่อยเอง <laughs> เรื่องมันน่าเศร้า อันนี้นะคะ บัวก็มาขุดทรายตรงทะเลทรายนะ เพราะว่าทะเลทรายมันอยู่ใกล้ๆนี่เลย เออ ใกล้แบบใกล้มากๆ เพื่อที่จะเอาไปทำกระจก บัวจะไปทำเป็นกระจกแผ่นนะฮะ เอ่อ เพื่อทำการแบบล้อมตัวที่เราจะให้ เอ็น พี ซี เข้าไปอยู่เนาะ คืออันนี้คือบัวทำตาม เอ่อ พี่แท็กนะคะ จากช่อง Tackle สี่แปดสองหก Minecraft นะฮะ ไม่รู้ว่าอ่านชื่อถูกหรือเปล่า ไม่ ไม่รู้ว่าเรียกชื่อถูกหรือเปล่านะคะ ถ้าเรียกผิดก็ขออภัยด้วยฮะ นี่บัวก็กลับมาเผา อ่า ทรายที่ตรงนี้นั่นเองนะ เออ จุดอยู่ชั่วคราวของบัวนะคะ ก็ได้ทรายมาหนึ่งชุดกับอีกหกสิบอันนั่นเองก็เกือบเกือบสองชุด นี่บัวก็ทำการเอาเตียงมาวาง เออ นู่นนี่นั่น มาอยู่ชั่วคราว ไม่แน่ใจว่าจะชั่วคราวหรือแบบ จะอยู่ไปถึงเมื่อไหร่นั่นเองนะฮะ ก็บ้านดีๆยังไม่มีกับเขาเลย ในส่วนของตรงนี้เนี่ย บัวได้ทำการเอา เอ่อ เจ้า cobblestone ที่มันมีอยู่เต็มบ้านเต็มเมืองของบัวเนี่ย เอามาทำที่ล้อมรอบให้ เอ็น พี ซี มันไปอยู่ข้างในนะฮะ จริงๆเราสามารถ เอ่อ เผาเพื่อที่จะเอา cobble เอ่อ หมายถึงเอา cobblestone เนี่ย ไปเผาเพื่อให้ได้ stone แล้วก็เอาไป craft stone brick ได้ แต่บัวไม่ทำ บัวเลือกที่จะใช้ cobblestone เพื่ออะไรบัวก็ไม่รู้เหมือนกัน เออ มันเป็นแบบ texture อีก texture หนึ่งนั่นเองนะฮะ ก็จะเห็นว่าอันนี้คือมันมี Resource Pack มี Texture Pack ที่เปลี่ยนไปแถมยังมี เอ่อ อ่า Biome มีวันเวลานะคะ มีแบบพิกัดเปลี่ยนไปแล้วก็ อ่า XP bar เป็น rainbow เพราะว่าบัวเนี่ยใช้เวลาอัดคลิปนี้แบบหลายวันอยู่นะฮะ ถามว่าทำไมหลายวันคือบัวไม่ค่อยมีเวลาเล่นเท่าไหร่ คือมันมีเวลาแต่บัวเอาไปเล่นกับเพื่อนหมดนะคะ กับช่วงนี้บัวก็เรียนแล้วก็ปั่นงานนะคะ แล้วก็ขี้เกียจเล่นเลยอะไรอย่างนี้ ก็เห็นมาจากบัวเล่นกับเพื่อนแล้วบัวอยากจะแบบรู้ว่า biome ตรงนี้คือ biome อะไร แล้วบัวก็อยากจะรู้ว่ามันกี่วันแล้วอะไรอย่างนี้ เอาแล้วที่บัวลงนะคะ มันก็มี เอ่อ durability ของอุปกรณ์ด้วยบัวก็คือไปหาลงมามาก ก็คือบัวลง Resource Pack เยอะมากเลยนะคะ สำหรับใครที่อยากได้เนี่ย เดี๋ยวบัวจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้นั่นเองนะคะ ตรง description นั่นเอง ก็เออมันมีเยอะมากเลย บัวก็ไม่รู้ว่าบัวแบบลงอะไรบ้าง บัวก็จำไม่ได้นะ อันนี้บัวก็ทำการ craft กระจกมานะคะ แล้วคือกระจกแผ่นมันวางยากมาก แถมบัวเนี่ยยังจะมาเล่นแบบในหน้าต่างของที่มันเป็นแบบเหมือนในคอมนะคะ แล้วก็มีไอตัวเล็งตรงกลางด้วยก็คือ อืม ค่อนข้างที่จะแบบยากลำบากมากเลย แต่บัวก็เล่นมัน เออ ต้องเป็นคนยังไงเนี่ย ก็บัวก็วางไปอย่างนี้ฮะ เพื่อล้อมรอบนั่นเองเนาะ เพราะว่ามันจะสูงสองบล็อก คือ เอ ไอ มันจับว่ามันเป็นแบบสองบล็อกแล้ว เอ็น พี ซี มันจะไม่ออก ในส่วนของตรงนี้เนี่ยบัวก็ทุบพื้นนะ ตอนแรกมันเป็นพื้นหญ้าเนาะ เป็นดิน อะไรอย่างนี้ก็คือทุบออกแล้วก็เปลี่ยนให้มันเป็น อ่า พื้นไม้สปรูซนั่นเองนะฮะ ก็ คือข้างๆมันเป็น biome taiga ทุกคนไม้ spruce มันก็เลยแบบ โคตรเยอะบัวก็เลยเอามาทำเป็นพื้นละกันนะเออ ก็เออไม้ spruce มันก็สวยนะเว้ยเออบัวก็เอามาใช้ ในการสร้างค่อนข้างเยอะ จะบอกว่าคือสีมันเหมือน เอ่อช็อกโกแลตเหรอ แต่ dark oak เหมือนกว่ามันเหมือนสีแบบกาแฟอะไรอย่างเงี้ย ถึงแม้มันอาจจะไม่เหมือนมาก แต่คือมันก็เหมือนอะหรือบัวหิววะเนี่ยฮะ เออคาดว่าบัวน่าจะหิวแล้วเนี่ย อือหือช็อกโกแลตเงี้ยกาแฟเงี้ยเออหิวแน่ๆอืม ถามว่าบัวได้อะไรจากคลิปนี้ คือบัวใช้การพากย์แล้วคือบัวก็พูดไปเรื่อย แล้วบัวก็ พาแบบออกประเด็นจาก เอ่อตัวเนื้อหาของคลิปมาก เออเพื่อเป็นสีสันของคลิปไงเออทุกคนต้องเข้าใจว่ามันคือแบบ เป็นสไตล์นั่นเองนะคะเออ ก็ แบบนั้นแหละ เออ มันพอดีว่าบัวแบบมันหล่อมากอะไรเงี้ย คือบัวอัดคลิปไว้แค่นี้นะคะ คือแบบว่าบัวเนี่ยอยากจะมีคลิปลงคือบัวไม่ได้ลงคลิปมาประมาณแบบชาติเศษๆแล้วนั่นเองนะคะ บัวก็เลยแบบมาลงคลิปหน่อย บัวก็อัดมาช่วงนึงนะคะ มันเป็นแบบเตรียมตัวเตรียมตัว ก็ถือซะว่าคลิปนี้เนี่ยมันเป็นแบบคลิปที่เราเตรียมตัวที่จะทำฟาร์มบรรณารักษ์อย่างที่บัวบอกนั่นเองนะคะ เออ ก็ตามนั้นนะคะ ก็ บายฮะ เจอกันคลิปหน้า